สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพเขตสะพานสูงครับ วันนี้มีโอกาสได้มา ห้องเรียนนวดไทยนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้นวดแล้วก็ผู้ฝึกนวดครับซึ่งเป็นนักเรียนที่มาเรียนในห้องนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อจ๋านะคะวรารัตน์กุลธรรมนะคะ เป็นนักศึกษาเรียนนวด ที่ศูนย์ฝึกอาชีพสะพานเขตสะพานสูงค่ะ
อืม ทำไมพี่ถึงอยากมาเรียนวิชานวดไทยอะครับ
ทำไมถึงอยากมาเรียนนวดล่ะคะ เหตุผลก็คือต้องการหนึ่งต้องการความรู้สอง ต้องการ ความเป็นยูนิคของอัตลักษณ์ของการนวดแผนไทย ว่าเป็นมาตรฐานเดียวกันหรือไม่ เพราะว่า ส่วนตัวแล้วเนี่ยเคยเรียนอยู่ที่ร้านนวด3 เดือน แต่ก็กลับมาคิดว่า ถ้าสมมติว่าจะไปเรียนกับอาจารย์อื่นเนี่ย ความมาตรฐานของการเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยมันเหมือนกันไหม ซึ่งผลปรากฏว่า ในการเรียนครั้งนี้ มีความแตกต่างกับการนวดที่อยู่ในร้าน นั่นคือ การเปลี่ยนแปลง การนวดครั้งใหญ่ของ คนไทยในการนวด เหตุเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยเป็นการนวดที่อีกแบบหนึ่ง ถ้าเราได้ไปศึกษาเราจะรู้ว่า สิ่งที่เราได้รับที่เคยผ่านมากับปัจจุบันนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ณ ปัจจุบันนี้การนวดเนี่ยเป็นการนวดที่เน้นเส้น เน้นเส้นแตกต่างยังไง เน้นเส้นเนี่ย ถ้าเรานวดตรงจุด จะไม่เกิดการบาดเจ็บกับผู้ที่ถูกนวดแต่อย่างใด อันนั้นคือสิ่งที่ ต้องไปรับฟังจากคนที่ผู้ที่ถูกนวด อันนั้นถึงจะ รู้ว่า ถูกนวดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายที่ต้องการ ในการ มาให้นวด แค่นี้แหละค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่ที่โดนนวดนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แทมมี่ค่ะ
อืมรู้สึกยังไงบ้างครับ หลังจากที่โดนนวดมา
ค่ะก็คือแต่ก่อนเราก็เป็นคนไปนวดอะนะคือก่อนที่จะมาเรียนพี่ก็เป็นนักศึกษารุ่นที่สองของปี2569นี้นะคะก็มาเรียนนวดไทยแต่ก็เคยถูกนวดมานวดที่นี่มันต่างแต่ก่อนเรานวดแบบสมัยก่อนอะนวดแล้วเขาจะเจ็บอะเจ็บแล้วก็บอกว่าหมอนวดก็จะเหมือนบังคับเราบอกว่า เออคุณกลับบ้านไปไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณไปกินยาแก้ปวดก็แล้วกันก็หายแต่ feel มาเรียนกับคุณอาจารย์นะ ดีมากเลยอาจารย์ชูศรีอะค่ะแล้วเขาบอกว่านวดแบบเส้นถ้าแบบหมอนวดที่รู้จักเส้นแล้วเขาจะสัมผัสได้เราพูดถูกนวดอย่างพี่น่ะรู้สึก feel good มากมันรู้สึก relax มันรู้สึกผ่อนคลายร่างกายเราที่แบบเราปวดเราตึงอะมันรู้สึกอู้มันยกนิ้วให้อย่างเงี้ยสมมติถ้ามันโดนเส้นเนี่ยพี่ก็จะแบบvery good อย่างนี้เลยอะมันรู้สึกผ่อนคลายผ่อนคลายมากจริงๆยอมรับเลยว่าเออดีค่ะมันเป็นนวดไทยแบบผสมผสานมันเป็น unique ของอาจารย์นะที่อาจารย์เน้นให้เราอะใช้เส้นอะเออฮะพี่ก็ มันช่วยตัวผู้นวดมากเลยเพราะที่เราไม่สบายรู้สึกผ่อนคลายมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่กำลังนวดอยู่นะครับหรือว่าหมอนวด ที่มาเรียนตรงนี้นะครับพี่ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับในการเรียน
ได้ประโยชน์ไปใช้ในวิชาชีพค่ะ ได้ประโยชน์มากค่ะ คือได้ประโยชน์ในการนำไปใช้ในวิชาชีพของตัวเอง แล้วพอไปนวดกับลูกค้า ลูกค้าบอกว่า ดีค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ